งั้นแกเนี่ยก็ต้องโดนเฮ้ยโอ้โอ้ร้อนร้อนโอ้นายทำอะไรฉันเนี่ยโอ้ร้อนร้อนมากเลย ลูลี่เป็นไงบ้างลูลี่เธอเห็นหรือเปล่ากล้องวงจรปิดใช้ได้ไหมนี่ลูลี่อย่าบอกนะว่ากล้องวงจรปิดใช้ไม่ได้อะเป็นไปได้ไงอะใช่ค่ะเจ้านายกล้องวงจรปิดใช้ไม่ได้ลูลี่งงมากเลยนะคะวันนั้นน่ะลูลี่ยังใช้ส่งแมวเลยนะคะวันที่แมวเข้าบ้านเราลูลี่ก็ใช้ส่งแมวอยู่อะเนี่ยลูลี่ยังบันทึกภาพที่ลูลี่เจอแมวด้วยเลยนะคะจริงด้วยลูลี่วันนั้นน่ะกล้องวงจรปิดยังใช้ได้อยู่เลยแล้วอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะเอาละรีบไปดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าฉันลืมไปว่าบ้านหลังนี้มันมีกล้องวงจรปิดนี่อุ้ยกล้องวงจรปิดทั่วบ้านเลยทำไงดีเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอวางถุงเงินก่อนแล้วกันเฮ้ยนั่นไงกล้องวงจรปิดอยู่นู่นฉันต้องทำการเก็บกล้องวงจรปิดก่อนไม่ได้การละดีนะเนี่ยที่ฉันเอาบันไดมาเนี่ยเอาวางเลยเอาแหละฉันต้องขึ้นไปเอาเทปในกล้องวงจรปิดก่อนเออเอ้ยต้องได้ดิต้องได้เอ้ยโอ้ยหัวชนโอ้ยเอ้ยโอเคอ่ะได้มาแล้วฉันเอาเทปมาแล้ว <laughs> รับรองว่าเธอไม่มีทางรู้แน่ว่าใครมาขโมยของในบ้านเธอ <laughs> ฉันนี่ฉลาดจริงๆเลยเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเก็บบันไดก่อนดีกว่าเจ้านายคะแล้วแบบเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าใครเอาเงินไปกล้องดูไม่ได้สักตัวเลยเจ้านายนั่นดิลูลี่ทำไงดีอะ โอ้ยฉันปวดหัวมากเลยเนี่ยใครนะเป็นคนเอาไปอะนี่เจ้านายคะแต่ลูลี่ก็สงสัยนะคะว่าน่าจะเป็นวิปครีมแน่ๆเลยอะลูลี่ว่าต้องเป็นวิปครีมแหละลูลี่ขอโทษนะเจ้านายที่ลูลี่สงสัยวิปครีมอะแต่ว่ามันมีนายคนนั้นคนเดียวที่เข้าออกบ้านเราช่วงนี้อะลูลี่ว่าต้องเป็นนายวิปครีมแน่ๆอย่างนั้นเหรอลูลี่อืมฉันก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเธออย่าเพิ่งไปโทษนี่เจ้านายเจ้านายยังคิดว่าไม่ใช่วิปครีมเหรอคะเฮ้ยลูลี่นี่งอนเจ้านายแล้วนะอะไรก็วิปครีมวิปครีมนี่เจ้านายเจ้านายหลงรักวิปครีมเหรอคะใช่ไหมเจ้านายเจ้านายเนี่ยหลงรักวิปครีมงั้นเหรอเฮ้ยลูลี่นี่นะ เจ้านายอ่ะอุ๊ยเดี๋ยวนะมีคนมากดกริ่งอ่ะเดี๋ยวลูลี่ขอไปดูก่อนนะคะใครอ่ะใครคะใครมาคะใครอ่ะอุ๊ยเอ้าคี นี่นายมาทำไมอ่ะเดี๋ยวเจ้านายฉันก็ว่าหรอกลูลี่คือว่าฉันรู้นะว่าเจ้านายเธอโดนขโมยเงินจากตู้เซฟไปลูลี่ให้ฉันเข้าไปหน่อยนะฉันรู้ว่าใครเป็นคนทำฮะอะไรนะนายรู้หรอว่าใครเป็นคนทำเออได้งั้นเดี๋ยวฉันขอไปบอกเจ้านายก่อนนะอืมโอเคนายรอแป๊บนึงนะเจ้านายคะเออคีคีรู้ค่ะว่าใครเป็นคนทำเจ้านายคีบอกว่าคีรู้ค่ะเจ้านายเจ้านายจะให้คีเข้ามาไหมคะได้ลูลี่ให้คีเข้ามาเถอะได้ค่ะเจ้านายเดี๋ยวลูลี่ไปบอกคีนะคีเข้ามาแล้วเจ้านายให้เข้ามาแล้วนี่นิวฉันจะบอกกับเธอว่าคนที่เอาเงินไปอ่ะคือนายวิปครีมนี่คีทำไมนายถึงคิดว่าเป็นนายวิปครีมล่ะนายเห็นเหรอก็ใช่นะดิฉันเห็นฉันเห็นว่านายวิปครีมอ่ะเอาเงินเธอไปฉันเห็นกับตาเลยถ้าเกิดเธอไม่เชื่อเดี๋ยวฉันจะเสกมนต์ให้เธอดูแล้วเธอก็จะรู้ว่าใคร เอาเงินของเธอไป เอาเลยวิปครีมเอาเลยฉันอยากเห็นเหมือนกันว่าใครเอาเงินไปอ่ะนายมีเวทมนต์เสกให้เห็นใช่ไหมเอาเลยสิฉันอยากเห็นแล้วอะถ้าแบบนั้นนายก็โชว์ให้ดูสิว่าวิปครีมเป็นคนเอาไปจริงๆถ้าเกิดนายมีเวทมนต์สามารถทำให้ฉันเห็นได้เพราะว่าตอนนี้กล้องวงจรปิดของฉันน่ะมันใช้ไม่ได้แล้วสักตัวได้ฉันน่ะจะทำให้เธอเห็นว่าใครเป็นคนขโมยเงินเธอไปเอาเลยนะมามาดูกันได้เลยฉันพร้อมแล้วใครนะเป็นคนขโมยไปเนี่ย ฮะ นี่วิปครีม วิปครีมจริงๆด้วยอะ อะไรกันเนี่ยทำไมวิปครีมทำแบบนี้ ตอนแรกจะคิดว่าวิปครีมจะเป็นคนดีซะอีกแล้วแล้วทำแบบนี้ทำไมอะก็เพราะว่าวิปครีมอะต้องการเงินไงล่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวิปครีมอะจะเอาเงินไปทำอะไรแต่ที่รู้คือวิปครีมอะไม่ใช่คนดีแน่ๆทำแบบนี้เจ้านายคะเราจะเอาไงต่อไปดีคะเออเราจะทำยังไงกับวิปครีมดีแล้วเงินล่ะคะเงินมันจำนวนมากๆเลยนะคะเป็นล้านเลยเจ้านายเจ้านายจะยอมปล่อยให้วิปครีมเอาไปง่ายๆแบบนี้เหรอคะลูลี่ไม่ยอมอ่ะเฮ้ยนี่นิวฉันจะบอกกับเธอว่าฉันมีแผน อยู่ที่ว่าเธอจะทำตามฉันหรือเปล่าแผนอะไรของนายฮะคีนายมีแผนงั้นเหรอใช่ฉันจะบอกกับเธอว่าแผนของฉันน่ะรับรองว่านายวิปครีมอ่ะจนมุมแน่นอนแล้วฉันน่ะจะทำการเอาคืนนายวิปครีมให้กับเธอเองฉันว่าคนแบบนายวิปครีมอ่ะยังไงซะก็ไม่มีวันสำนึกหรอกจนกว่าจะเจอสิ่งที่ทำให้เขาอ่ะยอมสำนึกและฉันน่ะจะเป็นคนทำให้เขาสำนึกเองอันดับแรกเลยเนี่ยฉันว่าให้ลูลี่เนี่ยทำการโทรหาวิปครีมดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันโทรหาวิปครีมทำไมอ่ะถ้าฉันโทรหาวิปครีมวิปครีมจะยอมรับหรออีกอย่างหนึ่งคือเขาจะยอมมาหรือไงอ่ะโถลูลี่ฉันมีแผนน่ะเธอโทรหาวิปครีมแล้วเธอก็บอกกับวิปครีมว่าเจ้านายของเธอมีของจะให้รับรองว่านายวิปครีมอ่ะวิ่งมาแน่นอนเพราะว่าคนอย่างนายวิปครีมอ่ะต้องการเงินเท่านั้นเธอทำเป็นว่าโทรหานายวิปครีมแล้วก็บอกว่าคุณนิวอ่ะมีของจะให้เข้าใจป่ะอ๋อได้สิเออโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันเอาโทรศัพท์ก่อนนะฉันต้องโทรเลยไหมอ่ะเออฮัลโหลเออยังไม่รับยังไม่รับ เฮ้ยตอนนี้นายวิปครีมยังไม่รับอ่ะทำไงดีอ่ะไม่ได้ลูลี่เธอเนี่ยต้องโทรจนกว่านายวิปครีมจะรับเราต้องหลอกล่อให้นายวิปครีมมาที่นี่โอ้ยก็ตอนนี้ไม่รับสักทีอ่ะเฮ้ยในที่สุดฉันก็มีมอไซค์แล้ว <laughs> มอไซค์สวยมากเลยแบบนี้แล้วก็ฉันเนี่ยจะขี่ไปโชว์สาวๆให้ดูเลยมอไซค์สวยมากเอ๊ะว่าแต่ใครโทรมาเนี่ยเออ เออ ฮัลโหล เออฮัลโหลใครอะอ้าวลูลี่เหรอว่าไงอะไรนะเธอจะให้ฉันเข้าไปหาเหรอเอ่อทำไมอะฮะเจ้านายเธอมีของให้ฉันเหรอ ของอะไรอะ ฮะเงินเหรอ ให้ทำไมอะได้ได้ได้เดี๋ยวฉันเข้าไปหาโอเคฝากบอกด้วยนะว่าฉันคิดถึงเจ้านายเธอมากเลยโอเคลูลี่เดี๋ยวฉันเข้าไป ฮะ นี่เรา เราจะได้เงินอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> แสดงว่ายายนิวกับยายลูลี่ไม่รู้ว่าเราเอาเงินไปงั้นเหรอเยี่ยมเลยเอาแหละ <laughs> มอไซค์จ๋าจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะฉันคงไม่กล้าขับไปอ่ะเดี๋ยวนิวกับลูลี่รู้ว่าฉันมีมอไซค์ฮะเอาละไปดีกว่า <laughs> ฮะโอเคตอนเนี้ยนายวิปครีมบอกว่าเออเขาจะเข้ามาค่ะเจ้านายคะนายวิปครีมจะเข้ามาคีแล้วฉันต้องทำไงต่ออ่ะนั่นสิคีต้องทำไงต่ออ่ะถ้าเกิดนายวิปครีมมาฉันสองคนน่ะกลัวจะกลั้นโมโหไม่อยู่นะสิเพราะว่าตอนเนี้ยฉันน่ะนะโกรธนายวิปครีมมากเอาหน้านิวแล้วก็ลูลี่ด้วยเดี๋ยวรอนายวิปครีมมาก่อนละกันส่วนตอนเนี้ยฉันขอไปแอบก่อนโอเคป่ะถ้าเกิดนายวิปครีมมาเดี๋ยวฉันจัดการเองเอาละเธอสองคนก็รับหน้าไปก่อนแล้วกันนะฉันขอตัวไปแอบก่อนไปแหละอ้าวคีนี่นายปล่อยให้ฉันกับเจ้านายยืนยืนรอนายวิปครีมไหมเหรอสวัสดีนิวลูลี่อ้าวอยู่กันพร้อมหน้าเลยเออได้เห็นว่าเธอมีเงินจะให้ฉันเหรอให้ให้เงินค่าอะไรอ่ะอ๋อคือว่าฉันกับเจ้านายอ่ะเห็นว่านายเออตัดผมให้พวกฉันดีนี่ตอนนี้นายยังแบบว่าทำอยู่ร้านตัดผมหรือเปล่าวะคือว่าวันนั้นที่นายไม่รับเงินของพวกเราวันนี้เราก็จะให้เงินนายไงเพราะว่าฉันกับเจ้านายสงสารนายอะอะไรนะสงสารฉันงั้นเหรอสงสารฉันเรื่องอะไรอะนี่ฉันน่ะยังทำร้านตัดผมอยู่ เออนี่นิว คือว่าฉันน่ะคิดถึงเธอมากเลยนะว่าแต่เธอคิดถึงฉันหรือเปล่าฉันน่ะคิดถึงเธอมากๆเลยนะนิวคิดถึงอย่างนั้นเหรอเฮ้ยนายวิปครีมฉันนี่นะเกลียดนายมากๆเลยต่อไปฉันจะไม่ไว้วางใจนายอีกเฮ้ยนายวิปครีมฉันอุตส่าห์ให้โอกาสนายแล้วนะนี่นิวเป็นอะไรอะทำไมเงียบอะคุยกับฉันสิเออนี่วิปครีมนายไปนั่งก่อนไหมอะเดี๋ยวฉันอะเอาน้ำเย็นๆมาให้นายนายไปนั่งก่อนเถอะนะไหนๆนายก็มาแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับเลยอ๋อได้สิลูลี่งั้นฉันขอไปนั่งก่อนนะเออเมื่อยชะมัดเลยเนี่ยโอ้เดินมาเจ้านายคะเจ้านายเจ้านายอดกลั้นไว้นะคะฮึบไว้ฮึบไว้อย่าเพิ่งโมโหตอนนี้เดี๋ยวแผนเราแตกถ้าเกิดนายวิปครีมหนีไปอ่ะเราจะหาตัวนายวิปครีมยากนะคะฉันรู้แล้วนะลูลี่ฉันเนี่ยพยายามอดกลั้นไว้ไงฉันพยายามจะไม่พูดออกไปฉันได้แต่คิดในใจเนี่ยว่าแต่ตอนนี้นายคีทำอะไรอยู่เนี่ยวิปครีมนายมาแล้วอย่างนั้นเหรอ <laughs> นายเสร็จฉันแน่รับรองว่าครั้งนี้นายจะต้องสำนึกไปจนวันตาย เฮ้ยนี่ลูลี่ทำไมน้ำมันนานจังเลยล่ะฉันหิวน้ำแล้ว เออ เดี๋ยวอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเธอมาเรียงหน้ากระดานกันทำไมเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะนายผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนนิวนี่ฉันจำได้วันนั้นน่ะฉันเจอนายที่ฉันทักทายนายแต่ว่านายอ่ะไม่ยอมทักทายฉันตอบนี่นายมาทำไมอ่ะมาทำไมอย่างนั้นเหรอฉันก็จะมากำจัดนายไงล่ะ นี่วิปครีมนายยอมรับมาซะดีๆว่านายเป็นคนขโมยเงินของนิวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมากล่าวหากันแบบนี้เหรอมีหลักฐานอะไรอ่ะนี่นิวฉันไม่ได้เอาเงินเธอไปนะแล้วเธอเนี่ยรู้ได้ไงว่าเงินเธอหายแล้วฉันก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าเงินเธอไปไหนนี่วิปครีมนายยังไม่ยอมรับอีกเหรอว่านายเอาเงินฉันไปอ่ะเงินอะไรอ่ะเงินอะไรของพวกเธอฉันไม่รู้เรื่องเลยเงินอะไรนี่อย่ามากล่าวหาฉันแบบนี้นะได้ถ้าเกิดนายไม่ยอมรับงั้นฉันจะแสดงให้นายดูว่านายนั่นแหละเป็นคนที่เอาเงินไปนายอยากเห็นไหมล่ะเอาสินายก็แสดงออกมาเลยว่าฉันเป็นคนขโมยเงิน <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่านายจะทำยังไงฮะไอเตี้ยนี่แกไอเตี้ยแกทำอะไรฮะแกทำอะไรแน่จริงแกก็โชว์มาสิว่าฉันเป็นคนขโมยอ่ะ ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แก แกทำแบบนี้ได้ไงอ่ะเฮ้ยไม่จริง ไม่จริงอ่ะเอ้ยเดี๋ยวแกทำแบบนี้ได้ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกแกเป็นใครเนี่ยนี่แกแกเป็นใครอ่ะแกไม่ใช่คนเหรอเนี่ยทำไมแกถึงเสกภาพมันออกมาได้อ่ะนี่แกแกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยก็ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะทำให้แกเนี่ยรู้ให้ได้ว่าใครเป็นขโมย และมันก็คือแกนั่นแหละวิปครีม แกขโมยเงินนิวไปทำไมฮะไม่จริงอ่ะเออนี่นิวนิวฉันบอกเธอได้นะว่าว่าฉันไม่ได้ขโมยเงินเธอไปฉันจะบอกกับเธอว่าหมอเนี่ยมันสร้างภาพลวงตามาหรือเปล่ามันไม่ใช่คนน่ะมันเป็นตัวอะไรเนี่ยพ่อมดงั้นเหรอนี่นิวนิวเธอต้องเชื่อฉันนะฉันไม่ได้เอาเงินไปอ่ะฉันไม่ได้เอาเงินไปเลยวิปครีมฉันจะบอกกับนายว่าฉันเสียใจมากๆเลยนะที่นายทำกับฉันแบบนี้ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนายให้นายเข้ามาในบ้านไปกินข้าวกับนายแล้วก็ให้ความเป็นเพื่อนกับนายนี่วิปครีมนายอ่ะยอมรับซะเถอะว่านายเป็นคนเอาไปถ้าเกิดไม่ยอมรับแล้วก็ฉันจะมีวิธีที่ทำให้นายยอมรับแล้วแกมายุ่งอะไรด้วยล่ะฮะไอพ่อมดแกเป็นไอพ่อมดใช่ไหมแกมันแกมันไม่ใช่คนแกเป็นปีศาจอะไรนะนี่แกว่าฉันเป็นปีศาจอย่างนั้นเหรองั้นแกเนี่ยก็ต้องโดนเฮ้ยโอ้โอ้ร้อนร้อนโอ้นายทำอะไรฉันเนี่ยโอ้ร้อนร้อนมากเลยฉันขอร้องฉันขอร้องปล่อยฉันเถอะฉันฉันขอร้องโอ้นี่นายทำอะไรเนี่ยเออฉันฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันเป็นคนเอาเงินไปแล้วฉันฉันก็เอาเงินไปซื้อมอไซค์หมดแล้วอ่ะเออก็ร้องก็ร้องร้อนร้อนมากเลยนี่นายทำอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยหายร้อนแล้วนี่นายนายจะฆ่าฉันหรือไงเนี่ยตกลงว่านายเนี่ยสำนึกผิดหรือยังล่ะสำนึกผิดแล้วสำนึกผิดแล้วฉันขอโทษนะ นี่นิวฉันจะบอกกับเธอว่าฉันน่ะไม่มีเงินมาคืนเธอหรอกนะเพราะว่าฉันน่ะเอาไปให้สาวๆหมดแล้วอ่ะแล้วฉันก็เอาไปซื้อมอไซค์ด้วยอ่ะ ถ้าถ้าเธอจะเอามอไซค์ฉันไปก็ได้นะเออนี่นี่นายฉันสำนึกจริงๆนะนายเป็นพ่อมดใช่ไหมอ่ะทำไมนายมีพลังแบบนี้นี่นี่นิวทำไมเธอถึงไปรู้จักกับพ่อมดได้อ่ะเออนี่นี่นายฉันขอโทษนะฉันขอโทษฉันขอโทษฉันไปแหละเดี๋ยวจะไปนี่นายวิปครีมนายอ่ะห้ามไปไหนทั้งนั้น ห้ามออกไปจากที่นี่ฉันจะขังนายไว้จนกว่านายจะสำนึกผิดจริงๆเพราะฉันเชื่อว่านายไม่ได้สำนึกผิดเข้าใจไหมแล้วเรื่องอะไรฉันจะอยู่แล้วเออเอาเฮ้ยออกไม่ได้อะเอาเฮ้ยออกไม่ได้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยทำไมออกไม่ได้อะนี่นี่นายนายฉันออกไม่ได้อะเออทำไงเออออกไม่ได้นายนายเอาฉันออกไปเถอะนะฉันฉันไม่อยากอยู่แล้วอะฉันสำนึกผิดจริงๆนะเอาออกไปฉันจะออกไปไม่นะไม่ปล่อยฉันออกไปเถอะ อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยนี่พวกนายพวกนายจะขังฉันไว้ในห้องนี้งั้นเหรอใช่ก็ห้องนี้ไม่ใช่เหรอที่นายอ่ะเข้ามาขโมยเงินแล้วตู้เซฟของนิวก็อยู่ในนี้นายนี่นะมันชั่วจริงเลยนิวอุตส่าห์ไว้ใจนายนายทำนี้ได้ยังไงฮะฉันขอโทษฉันสำนึกผิดแล้วนิวปล่อยฉันไปเถอะนะแล้วฉันจะไม่ทำอีกฉันสำนึกแล้วจริงๆ นี่วิปครีมฉันไม่เชื่อหรอกนะว่านายสำนึกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะนายต้องอยู่ในห้องนี้ไปก่อนจนกว่าฉันจะมั่นใจว่านายเป็นคนดีแล้วจริงๆเอออะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยทำไมฉันต้องมาถูกจับขังอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ แล้วอย่างหนึ่งคือไอ้คีนั่นน่ะเป็นพ่อมดอย่างนั้นเหรอทำไมนิวถึงไปรู้จักกับพ่อมดได้เนี่ยมันมีพลังวิเศษด้วยอ่ะ แบบนี้ฉันก็โดนจับได้เลยดิใครจะไปคิดล่ะว่านิวจะไปรู้จักกับไอ้พ่อมดนั่นเฮ้ยเอาละฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนี่นิวเธอคิดเหรอว่าฉันจะยอมแพ้แค่นี้ ฉันน่ะนะมีคนมาช่วยอยู่แล้ว <laughs> เธอไม่รู้สินะว่าฉันก็มีคนช่วยเหมือนกันส่วนไอ้คีฉัน ฉันก็จะเอาคืนแกเหมือนกันคอยดูเอาละค่ะทุกคนรู้สึกว่าวิปครีมของเรานะคะยังไม่สำนึกจริงๆด้วยนะเนี่ยเลยโดนคีนิวแล้วก็ลูลี่มาจับขังไว้ในห้องนี้ฮ่าทำไมวิปครีมถึงได้เป็นคนร้ายขนาดนี้ล่ะเนี่ยในตอนหน้าเป็นตอนจบของนายขอทานจอมโฉดแล้วนะคะเราก็มาลุ้นกันต่อว่านายวิปครีมเนี่ยจะมีใครมาช่วยอย่างนั้นเหรอโอ้ยแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วนะคะมาลุ้นกันต่อดีกว่าว่านายวิปครีมของเราเนี่ยจะยอมสำนึกจริงๆหรือเปล่าคะเนี่ยขนาดเจอคีเข้าไปแบบนี้นายวิปครีมยังไม่กลัวอีกนะคะเนี่ยแล้วใครจะมาช่วยนายวิปครีมล่ะเนี่ยอ่ะในตอนหน้ามาลุ้นกันต่อในตอนจบของนายขอทานจอมโฉดนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะนี่โรซี่ โรซี่ โรซี่เธออยู่ไหนอะเธอมาช่วยฉันหน่อยโรซี่ หวัดดีวิปครีม นี่นายยอมเรียกฉันออกมาแล้วเหรอ ก็ใช่นะดิ นี่ ถ้าเกิดไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับฉันน่ะ ฉันไม่เรียกเธอออกมานะโรซี่ ฉันกลัวผีจะตายอ่ะ นี่โรซี่ เธอ เธอไปกำจัดนายคนที่ชื่อคีฉันหน่อยดิ แล้วก็พาฉันออกไปจากที่นี่หน่อยนะ ได้สิ ถ้าเป็นความต้องการของนาย ฉันก็จะจัดให้ ขอบคุณมากนะ ที่เรียกฉันออกมา ไม่งั้นละก็ ฉันคงไม่ได้ออกมาดูภายนอกแน่ๆ <laughs>